คุณมนพร เจริญศรี
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมนพร เจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยวันนี้ดิฉันมีเรื่องหารือต่อท่านประธานเพียงแค่หนึ่งเรื่องค่ะดิฉันได้รับคำร้องจากสมาชิกอพปรหรืออาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนว่าพวกเขาปฏิบัติงานด้วยจิตอาสาในการดูแลพี่น้องประชาชนและอำนวยความสะดวกต่างๆรวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมของส่วนราชการจนเป็นผลสำเร็จ ด้วยภารกิจดังกล่าวก็คงคล้ายกับอสมนะคะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดสมาชิกอพปรเหล่านั้นต้องตั้งด่านแล้วก็ตรวจเวรยามคัดกรองนะคะผู้ที่เข้าไปเข้าออกภายในหมู่บ้านพวกเขาเคยเรียกร้องค่าตอบแทนอย่างน้อยเป็นรายเดือนเดือนละ800ถึง 1,000 บาทหรือเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลได้จ่ายให้อสมค่ะเพื่อจะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานท่านประธานคะระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยกิจการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนปี 2553 ไม่มีมาตราใดเลยค่ะที่จะระบุค่าตอบแทนและสวัสดิการต่างๆให้กับสมาชิกอพปร ดิฉันจึงขอเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือครม.ได้นำกฎหมายดังกล่าวนำมาเสนอต่อสภาแล้วก็แก้ไขให้สมาชิกอพปรได้รับสิทธิ์เหล่านี้หรือว่าในระยะสั้นนะคะรัฐบาลก็สามารถที่จะเยียวยาค่าตอบแทนเหล่านี้ให้กับสมาชิกอพปรหรือเช่นเดียวกันค่ะชรบหรือชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลก็ได้ทำงานคล้ายๆกับสมาชิกอพปรแล้วก็เป็นจิตอาสานะคะที่ได้ส่งเสริมงานให้กับส่วนราชการและก็หมู่บ้านซึ่งสมาชิกชรบเหล่านี้นะคะหมู่บ้านหนึ่งก็มีประมาณ 7-15 คนก็อยากจะให้ทางหน่วยงานกระทรวงมหาดไทยได้จัดฝึกอบรมนะคะแล้วก็ได้จัดชุดให้เขาชุดนะคะท่านประธานก็ขอเป็นเงินดีกว่าค่ะเพราะชุดที่ส่งไปจากกรมการปกครองบางทีก็เป็นชุดใหญ่บ้างเล็กบ้างสมาชิกก็ไม่สามารถใส่ได้นะคะนอกจากนั้นค่ะขวัญและกำลังใจทั้งสองหน่วยงานซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือรัฐบาลขนาดนี้ดิฉันฝากท่านประธานไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เพิ่มเติมขวัญกำลังใจให้กับบุคคลเหล่านี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับต่อไป